สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเทรด IQ Option นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆนะครับ ก็มีแท่งแรงขายนะครับ เป็นแท่งใหญ่นะครับ ลงมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าปิดสวยๆนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อรอ reject นะครับ ตรงนี้นะครับผมมองว่ามี rejection เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมจึงตัดสินใจซื้อลงนะครับ ประกอบกับนะครับ จะสังเกตนะครับว่าแท่งก่อนหน้านะครับ ทิ้งไส้ข้างบนนะครับ แล้วก็แท่งสีเขียวนะครับ ก็มีการทิ้งไส้ไว้ข้างบนด้วยนะครับ แสดงว่าแท่งนี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนของแรงขายนะครับ ผมจึงมั่นใจว่าแท่งนี้น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นแท่งแดงอีกหนึ่งแท่งนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับไม้นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะตรงนี้นะครับ ก็ขอตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผ่านเส้นกริดมาได้นะครับ ผ่านเส้นกริดมาได้ ผมมองว่าลงสองแท่งสองไม้นั้นนะครับ ได้ไม้ที่ติดสูงเกินไปนะครับ พอมันลงมาผมจึงขอซ้ำอีกไม้นะครับ ปรากฏว่านะครับก็ชนะไปนะครับ ทั้ง3ไม้นะครับ จะสังเกตนะครับว่ามีปลายไส้ด้านล่างนะครับ เยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแรงซื้อเข้ามาชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็วินทั้ง3ไม้เลยนะครับ มาดูอันต่อไปนะครับ เปิดแล้วพุ่งเลยนะครับ ตรงนี้เทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมีแนวโน้มที่จะกลับตัวนะครับ ก็คือมันมาสร้างไซด์เวย์หรือมาสร้างฐานนั่นเองนะครับ ตรงนั้นมีแนวเส้นกริด1แนวนะครับ ตรงนี้เป็นแนวปลายไส้นะครับ แล้วก็เราจะตีแนวเนื้อไว้ด้วยนะครับ ตีเป็นโซนนะครับ เมื่อกี้นะครับผมเห็น rejection นะครับ แล้วก็ประกอบกับมันมีไส้นำร่องขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการอ่านแรงซื้อแรงขายนะครับ การอ่านแรงซื้อแรงขายนะครับ ตรงนี้มีความเสี่ยงที่ว่าถ้าไปชนเส้นกริดแล้วอาจจะมีโอกาสโดนตบลงมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่ามี ตรงนี้โดนตบมาจากเส้นกริดนะครับ โอเคนะครับ ก็ชนะเฉียดฉิวไปนะครับ มาดูในไม้ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมเห็น rejection นะครับ แล้วก็ทิ้งไส้ข้างล่างนะครับ ผมจึงตัดสินใจซื้อขึ้นนะครับ แต่ว่าณขณะนี้นะครับ ก็เป็นเทรนขาลงมาเหมือนกันนะครับ แต่ผมเห็นเหมือนโดจินะครับ แล้วก็เหมือนเป็น PA Evening Star นะครับ จึงตัดสินใจซื้อขึ้นนะครับ ไม้นี้ก็น่าจะแพ้ไปนะครับ โอเคนะครับ แพ้จริงๆด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ ผมมองว่ามันเกิด rejection แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แท่งสีแดงนะครับ ก็เป็นเหมือน PA กลืนกินเขียวลงมานะครับ แท่งต่อไปก็มีโอกาสน่าจะลงต่อนะครับ เพราะว่าย่อขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ลึกนะครับ มีโอกาสชนะนะครับ ก่อนที่จะถึง ปลายแท่งเขียวนะครับ น่าจะมี พื้นที่วิ่งนะครับ ผมจึงตัดสินใจซื้อลงนะครับ เพื่อแก้ไม้ก่อนหน้าด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับไม้นี้ ตรงนี้ก็ ซื้อลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะมองว่าแรงขายนะครับ เข้ามาในช่วงท้ายของแท่งเมื่อกี้ด้วยนะครับ เหมือนจะโดน ช้อนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ เทรนขาลงนะครับ อย่างที่ บอกไปนะครับ ช่วงแรก โอเคนะครับ ก็ชนะไปนะครับ สวยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ การอธิบายการเข้าออเดอร์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ